เมื่อคู่พระนางช่องวันตอนรักหวานฉ่ำแต่เลิกกันแล้วกลับมาเล่นละครคู่กันได้อีกหรือไม่ ก่อนหน้านี้บิ๊กบอสใหญ่อย่างป้อนนิพนธ์ทางช่องวัน 31 ออกมาเผยหากคู่ไหนเป็นแฟนกันแล้วจะหมดความจิ้นและมีโอกาสกลับมาเล่นละครด้วยกันยากมาก แต่คำถามคือและถ้าเลิกกันไปแล้วจะกลับมาร่วมงานกันได้อีกหรือไม่ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆรอลุ้นกันอยู่ และ 3 คู่ต่อไปนี้ยังคงโดนจับตาอย่างหนัก เริ่มจากพระเอกหนุ่มเสียงหวานอย่างกันนภัทรและนางเอกสาวสวยมารีเบอร์เนอร์ที่ปลูกต้นรักกันกลางกองละครลูกกรุง แต่เมื่อรักต้องจบกันไป ผลงานละครกันมารีก็ยังไม่มีออกมาให้เห็นกันอีกเลย ต่อกันที่คู่ของเบสรักวนีและตงตงกฤษกร จับมือปิ๊งรักกันในกองละคร กู้ภัยหัวใจสู้ ทัพแฟนคลับลุ้นให้มีเรื่องที่2ทันที แต่เมื่อรักครั้งนี้ไปต่อไม่ได้ การกลับมาเล่นละครของเบสตรงๆ บอกเลยก็ยิ่งเลือนลาง ปิดท้ายคู่ของนางเอกหน้าหวานวิววรรณรสและเจษเจตพิพัฒน์ร่วมงานกันในละครทะเลริษยา ซึ่งก็ผ่านไปแล้ว 4 ปี วิวเจตก็ไม่มีละครด้วยกันอีกเลย และเมื่อเลิกกันแล้วจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันได้อีกหรือไม่ แฟนละครก็ต้องตามลุ้นกัน